ลิซ่ากลายร่างภูริชทีไรทำเอาแม่แม่ใจสั่นทุกที แม้ว่าครั้งนี้ซีลีนจะไม่ได้ร่วมงานปารีสแฟชั่นวีคแต่ก็มีการมาปล่อยคลิปลิซ่ากับแฟชั่นสวยๆ ให้กับเราได้อึ้งกันอีกแล้วค่ะ เจอลิซ่าในสะกดอีกแล้วนะคะ เธอมาในลุคของสาวผมดำยาวเท่ๆ แค่กระดิกนิ้วเบาๆค่ะ แค่นี้ก็กร้าวใจสุดๆกันไปเลย มีการส่งสายตาคมๆนะคะ มองบลิงด้วยนิดหน่อย เท่านี้ค่ะ เชื่อว่ายอดขายต้องพุ่งกระจายอย่างแน่นอน เพราะว่าขนาดเมื่อวันก่อนนะคะ เธอใส่สายสิญจน์เส้นสีเหลืองแบบนี้นะคะแหมจริงๆมันก็เป็นสร้อยข้อมือนะ แต่ว่าหลายคนเขาเรียกว่าสายสิญจน์นะคะ ก็ใส่ไปในงานแฟนไซน์เรียกว่านะพอบลิงเนี่ยเห็นนะคะ ก็ต่างไปตามซื้อค่ะ ในช็อปในแพลตฟอร์มต่างๆนะของทางซีลีนค่ะ แป๊บเดียวค่ะ ก็ขายหมดนะโซเอาขายเกลี้ยงค่ะ ภายในเวลา 15 นาทีกันเลยทีเดียวนะคะ คือมันมี 3 สีนะ แต่ว่าสีเหลืองที่น้องลิซ่าใส่เนี่ยขายเกลี้ยงก่อนนะ หลังจากนั้นก็ตามไปด้วยสีอื่นๆค่ะ ซึ่งก็สามารถนะสร้างเม็ดเงินนะมูลค่าให้กับทางซีลีนสูงถึงนะประมาณนะคะ 42 ล้านบาทไทยกันเลยทีเดียวค่ะแหมมาคราวนี้ค่ะมาเป็นคลิปยาวๆแบบนี้เท่ๆด้วยนะคะ แหมไม่อยากจะคิดเลยเนาะ <laughs> ว่าซีลีนค่ะจะโกยเงินไปอีกเท่าไหร่นะ คิดว่าก็คงจะได้ไปอีกหลายพันล้านนะคะคุณผู้ชม แต่ที่แน่ๆค่ะตอนนี้ค่ะบลิงเนี่ยสงสัยจะโดนลิซ่าตกกันอีกแล้วนะคะ มาในร่างภูริทีไรเนี่ยต้องบอกว่ากร้าวใจนะหล่อเท่จริงๆเลยค่ะ ก็เป็นคลิปโฆษณาค่ะล่าสุดนะที่เพิ่งมาปล่อยนะแอดก็เอามาให้ดูด้วยเลยละกันนะคะ ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆค่ะ ก็เห็นพี่จีซูหลังจากที่เสร็จงานของทาง Dior แล้วเนี่ย เธอก็มีไปที่ช็อปของทาง Dior ต่อนะคะ แล้วก็มีการไปเจอกันกับบลิงด้วยค่ะโอ้โหมีโมเมนต์ที่น่ารักด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าบลิงค่ะอยู่ใกล้มากๆ แล้วก็ถ่ายคลิปกลับมานะ ถ้าเราอยู่แถวนั้นก็อาจจะต้องมีช็อกกันได้นะคะ เธอนั้นสวยงามมากๆค่ะ ส่วนน้องแชงก็มีการมาอัปเดตนะภาพสวยๆค่ะ ตอนไปงานเมื่อคืนนี้เซ็กซี่มากๆเลยนะคะ หุ่นก็ดีๆค่ะ ลงภาพเบื้องหลังเนี่ย unseen หลายภาพเลยนะคะ ให้กับบลิงได้ดูกันแอดก็เอาอัปเดตข่าวสารแล้วก็ความเคลื่อนไหวใหม่ๆเนาะของสาวๆแบล็คพิงค์มาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า